สวัสดีครับผม กับร้านอินเตอร์เซอร์วิสแอร์สุราษฎร์นะครับผม วันนี้มา วิธีตรวจเช็คนะครับว่า ตู้เย็นมีน้ำยาอยู่ไหมนะครับ สำหรับตู้เย็นนะครับ เช็คว่า มีน้ำยาอยู่ไหมก็คือ หมายถึงว่ามีแรงดันของน้ำยาด้านในอยู่หรือไม่นะครับ มีน้ำยาอยู่หรือไม่นะครับผม สำหรับตัวนี้เป็นตู้เย็นชาร์ปนะครับชาร์ป เป็นระบบละลายน้ำแข็งอัตโนมัตินะครับ รุ่น เอส เจ เอ็กซ์ ห้าห้าศูนย์ อี พี นะครับตัวนี้ นะครับ ขนาด สิบเก้าจุดแปด cubic foot นะครับใช้ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ กระแสไฟสองแอมป์นะครับนะครับตัวนี้น้ำหนัก เก้าจุดสาม กิโลกรัมนะครับตัวนี้ใหญ่นะครับ สิบเก้าจุดแปด นะครับ ใช้น้ำยา อาร์ หกร้อย นะครับ ใช้น้ำยา อาร์ หกร้อย เอ นะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับ นะครับตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นะครับ เอ่อเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ครับ ครับ K-Tech อินเวอร์เตอร์นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ สภาพด้านในนะครับตู้ใหญ่ครับตัวนี้ สิบเก้า คิว Hybrid Cooling System นะครับผมมีระบบ มีระบบ hybrid hybrid Cooling System นะครับ มา test ดูครับ ว่าตู้ ยังมีน้ำยาอยู่ไหมนะครับ ก็คือหลักการง่ายๆครับเหมือนล้อรถครับ เราก็ตัดท่อนะครับ ตัดท่อออกนะครับ ฟังเสียงดูมีลมออกไหมครับถ้ามีลมออก อ่าก็แสดงว่ามีน้ำยาอยู่ถ้าไม่มีก็แสดงว่าไม่มีน้ำยานะครับ ง่ายๆนะครับเวลาเทสนะครับ มาดูนะครับ ก็ตัวนี้มันเป็นท่อ ด้านไฮนะครับ ตัวนี้ท่อ ด้านโลนะครับ มันจะมีท่อบริการ ไว้เติมน้ำยานะครับ เดี๋ยวผมทำการตัดดูนะครับ ว่ามีน้ำยาอยู่หรือไม่นะครับ ไปฟังเสียงดูนะครับ เตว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  ฟัง ฟังเสียงดูนะครับแล้วจะรู้นะครับว่ามีน้ำยาอยู่หรือเปล่านะครับ นะครับ มันจะมีเสียงดังนะครับ ถ้ามีน้ำยาอยู่ อ่าครับผม มีอยู่นิดเดียวครับแสดงว่าน้ำยาขาดนะครับ แสดงว่าน้ำยาขาดนะครับ ประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นน้ำยา อา หกร้อยตัวนี้เอ่อ อันตรายนะครับ เวลาเชื่อมนะครับ เวลา ทำการเชื่อมนะครับ แต่ก็คือแนะนำเรื่องการ ตัดนะครับ ดูว่ามีน้ำยาอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีก็ แสดงว่าต้องหารอยรั่วนะครับผม นะครับสำหรับ ชาวบ้านทั่วไปนะครับ ก็ได้ได้รู้นะครับ เวลาเทสเวลาเช็คนะครับ ว่ามีน้ำยาอยู่อยู่หรือเปล่านะครับ ก็คือแค่ตัดท่อนะครับ ฟังเสียงนะครับ ถ้าประมาณนี้แสดงว่าน้ำยาไม่มีนะครับ มีหรือว่ามีน้อยนะครับ เดี๋ยวผมทำการ ตัดท่อด้านไฮครับ ที่อยู่ฝั่งไดเออร์นะครับ เทสไม่ยากครับผม ก็ประมาณนี้ก็คือหมายถึงว่า น้ำยาไม่มีนะครับผม ก็คือชาวบ้านทั่วไปก็เทสได้ครับไม่ยากครับแค่หักท่อตัดท่อนะครับ คือที่ว่าเราต้องหักด้านไฮนะครับ ก็คือได้รู้นะครับว่า เอ่อ ด้านไฮนะครับ มันมีการตันหรือเปล่านะครับ หมายถึงว่าทิวตันหรือเปล่านะครับทิวรูเล็กๆนี่ครับ ว่ามันตันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองตัดท่อนะครับ ส่วนนี้ท่อเป็นท่อ ทองแดงนะครับแต่ด้านในมันจะเป็นท่อเหล็กนะครับเห็นไหมครับ ส่วนท่อเหล็กหน้า เดี๋ยวต้องไล่กับไนโตรเจนดูนะครับ ว่ามันรั่วบริเวณไหนครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัด ตัดท่อด้านไฮนะครับ ก็คือด้านไฮวิ่งมาครับ ก็คือ ก็คือผ่านคอนเดนเซอร์ ก็คือท่อร้อนนี่ครับ ท่อเล็กนะครับ แล้วก็เข้ามาใน dryer นะครับผม สักครู่นะครับ ครับเสียงเงียบนะครับเสียงเงียบก็แสดงว่า ไม่น่าจะตันนะครับผม ก็คือหมายถึงว่าระบบตันนะครับ ก็คือ ท่อด้านไอผ่านคอนเดนเซอร์แล้วก็มาอัด อัดที่ทิ้วบริเวณนี้นะครับ นะครับไม่มีแรงดันตกค้าง ก็แสดงว่า ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา เอ่อใช้ เครื่องแว็กแว็กนะครับ แว็กนะครับปิดท่อใหม่แล้วก็แว็กนะครับ แว็กแล้วค่อยเชื่อมนะครับเพื่อว่าใช้ในตัวอัดนะครับ ป้องกันแรงดัน และป้องกันไอ้น้ำมันนะครับ ไอ้น้ำ
เปลี่ยนมาช่อง